เฮ้ย มีสองอันนะ
ตั้งตั้งเมาส์ให้ช้าด้วยนะอย่าลืม เอ้ยตั้งได้ปะวะเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อน
แปด เหรียญน่ะ กูมีที่ไหนได้ แปด เหรียญน่ะ ไอ้เหี้ย กูไม่ได้รวย ห่า พันสองร้อย เหรียญ
อะไรวะค้าชุดเหรอ
เออ
สร้างห้องก่อนฮะเดี๋ยวสร้างห้องก่อน
นี่ก็ได้อะไป
สร้างยังเชิญยัง
ด่านมันเยอะมากเลยอะจะไปแบบจะจำจำกัดด่านก็ก็ขี้เกียจจำกัดเหมือนกัน
เออ เอ๊ย จัดอันดับ จัดอันดับก็ไม่ได้ อิเวนต์ก็ไม่ได้
สร้างเสร็จแล้วจะให้จะให้เรียกจะให้เรียกแล้วบอก
อีเวนต์ได้นะเมื่อวาน เรียกเลยพี่เรียกเลย
เอาเลย
โอเคโอเค
เรียกเลย
ไอไอ
Stumble ตูด
ไอนี่ถีเปลี่ยนเป็นไอไอฮีถีอ่ะ
<chuckles> ไอ้ฮีถี
เออ
คนเราจะตั้งชื่อนะ
นี่ดูชุดกูดูชุดกูก่อนโถน่ารักปะล่ะ
ไหนไม่เห็นไม่เห็นนะ
เฮ้ย
โอ้ยชุดไม่ชุดไม่เกี่ยวล่วงได้หมด
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อโถเอ้ย
โอ้โหด่าน
เฮ้ยเอ็กซ์
ด่านด่านนี้เรา
ด่านนี้อีกแล้วอะ
ด่านนี้หลับตาเล่นก็เข้าอ่ะพี่
<chuckles> เฮ้ย จริงเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เมื่อวานจะแก้มือ จะตายอีกแล้ว <chuckles>
เออ
นี่ อะไร
ไหนไหน
โอ้ย
อะไร
ไหนแก้
น้ำโอ้โ
โถ
มือไหนไหน
ห
โถ
ไหน
โถ
โอ้พี่เอ็มเบียดว่ะ
แซงครับผมแซงครับผม
นี่
ยูฮูอุ้ย
เฮ้ย ไปไหนอะ เฮ้ย ไปไหนอะ
ไม่แล้วพอพี่พี่
เอาล่วงล่วงเอาเลย
พี่ตั้งตั้งเมาส์ช้าพอตั้งเมาส์ช้าไอชิบหายแล้วหัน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 ไม่ทัน โอ้ยกูไอ้ซ่า
เฮ้ย ผม ผมมันติดอยู่ที่เหี้ยอะไรเนี่ย
ยูฮู
โอ้โฮ แล้วผมติดอะไรวะเนี่ย
ยูฮูลงแล้วสัตว์เอ้ยกูแม่งรีบจะรีบไปไหนของกูวันเนี้ย
เออโอ้ยหา โอ้โห
ไปฮะไปฮะไปฮะ
อุ๊ย
โอ้โหแซง
ลุยฮะ
อุ๊ย อุ๊ย ที่ หนึ่ง ครับน้อง ๆ ไอ้เหี้ยเฮ้ยดูพี่โน้ตอะไรอะ
โอ้โหเมื่อกี้ผมจะที่หนึ่งอยู่แล้ว
พี่โน้ต พี่โน้ตอะไรเนี่ย แมวเกาะหู <laughs>
เออ เออ เฮ้ยด่านแรกอย่าพึ่งอย่าพึ่งได้ใจไปน้อง
อะไรเนี่ย
ปะโถ ที่ เก้า อะพี่โน้ตอะ โอ้โฮ โคตรอ่อนอะ
โอ้ที่เก้าที่สิบ
เดี๋ยวเอ็กซ์ดิเอ็กซ์เข้ายังอะ
ผมเข้าตั้งนานแล้ว
นี
โอ้ จริงเปล่าเนี่ย
่ เอ้ยอ่อนให้ก่อนเว้ยอ่อนให้ก่อนเว้ย
ทำไมมันชอบสุ่มเจอแต่ด่านนี้วะ
ใช่พี่เหมือนแม่งด่านแรกตลอดเลย
พอตั้งตั้งเมาส์ช้าเฮียแม่งหมุนช้าชิบหายเลยกูตกล่องเลย ขอด่านเลเซอร์ขอเลเซอร์
ขนาดเมื่อวานนี้แก้มือดิ
อุ้ยโอ้ย
โอ้ด่านนี้เลยเหรอ ด่านยากซะด้วย
เฮ้ยด่านไม่เคยเล่นด้วย
เฮ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ด่านหุ่นยนต์นี่หว่า
อันนี้ไม่เคยเล่นนะ
อ๋อด่านนี้
ไม่ใช่
หมูหมูหมูด่านนี้หมูหมู
ห้ามตก คืออะไรห้ามตกอะ
ไม่ก็ก็หลบหลบไอไอที่มันเป็นที่มันลงมาจากท้องฟ้า
อ้าวไอ้เหี้ย อ้าวชิบหายแล้วไง จริงไหมเนี่ย
โอ้โหโคตรง่ายด่านนี้
ง่ายอีกแล้วเลย ลุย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 
อุ้ยอุ้ยอ้าวแล้วกูตกรอบเอ้า
โอ้โห
ตกรอบแล้วเอ้าผมโดนอะไรอ่ะ
เรียบร้อย
เฮ้ยพวกคุณบอกง่ายไงพวกคุณบอกง่ายไง
อะไรวะ
ผมยืนเฉยๆเนี่ยผม้ผมไม่ต้องหลบอะไรเลยเนี่ย
โอ
เอ้ยโอ้โหโคตรขิงอะ
ระดับผม
เนี่ยดูดิผมยืนเฉย
โคตรขิงอะครับน้อง <laughs> เฮ้ยแล้วผมโดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย
อ้าวเองไม่ได้ล่วงเหรอ
ไม่ได้ร่วงโดนไอ้นั่นลงมาทับเหรอวะ
ๆใช่พี่
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
คือผมไม่ต้องทำอะไรเลยผมอยู่เฉยๆเนี่ย
เดี๋ยวกูจะไป เย
โอ้โห้ ง่ายเกิน
มีคนตกรอบว่ะเอ็ก
มีคนตกรอบโอ้โหอะไรอะอะไรอะโอ้โหร่วงลงไปแล้ว
โอ้ยอ่อนหัดมากอะ โอ้ยอ่อนหัดมากอะ
<laughs>
ร่วงลงไปแล้วดูดูของจริงดู
นี่ดูหลุมศพด้วยกูมีหลุมศพให้มึงด้วยเป็นไง
พายุพายุ
<laughs> เดี๋ยวขอด่านเนี่ยโอ้ด่านเหี้ยนี่แล้วผมแพ้ด่านนี้ตลอดเลย
<laughs> เฮ้ยเอ็กไม่ต้องมาอ่อน
ผมให้พี่พูดมา
เฮ้ย
ไ
อีกที
ดูดูเอ็กเขามีดิดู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 เอ็กเขาไอ้นี่เนี่ยครับเขามีรถเข็นเขาด้วยนะพี่เห็นปะเขาไม่วิ่งนะ
ป เฮ้ยเออเหี้ย
ก็มีรถเขานั้นอ่ะ
ช้าว่ะช้าว่ะ
เฮ้ยพี่โน้ตเอามา
ไป
อ้าวอ้าวเรียบร้อย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
อ้าวพี่โน้ต
เอ้ย
ขึ้นขึ้นขึ้น อุ้ยอุ้ยไอ้นี่มันมาเร็วอ่ะ
อะไรของพี่เนี่ยพี่โน้ต
เอ้า
อันนี้
ไปไปไป
หาย
เออเอาแล้ว
ไป
ไม่โดด
พี่โน้ตเอาแล้วเออแม่คือข้าว
แม่งโดดกลับ
แล้วเอ็กเขาไปไหนแล้วอ่ะ โดนดูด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 นี่นี่โคตรเซียนอ่ะ ไปดิเฮ้ยใครน่ะ
เฮ้ยใครวะ
ใครวะ
ไปดีฮะผม โอ้โห
เฮ้ยเอ็กซ์ชนะว่ะ เอ็กซ์ชนะว่ะ
เอ็กเอาไปเลยเอ็ก
ป้า
เอ็กซ์ชนะว่ะชนะเออเอ้ยโดนอุ้ยใครวะเนี่ยไอเนี่ยไอคนนี้ใครวะ
เออ
ไม่น่าใช่เด็กแล้วแหละไอ้เหี้ยเอ้ยมันเข้าไปแล้ว เอ็กซ์เร็วดิ
โอ้
เอ็กซ์เร็วดิมันจะเข้าแล้วนะเร็ว
อุ้ย
อุ้ย
เอ็กซ์เร็ว
ไอ้สัตว์ไอ้แม่
เอ็กซ์
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ็กซ์เร็วดิ
ดูของ ดูของจริงไอ้รอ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 ผม่รอ่ไอ้
เย็ดนี นี นี่
ใครชนะวะ
อย่างเอาอ่ะ
ดูดูของจริง
อย่างเอา
ดูของจริงดูของจริงก่อน
โอ้โหย
เอ้ยเขามาเขายังไม่ชนะพี่ให้เขาหน่อย
เออให้หน่อยให้หน่อยให้หน่อย
<laughs> โอ้ยแค่เกมแรกก็ชนะเกมต่อไปก็ไม่เหลือหรอก
นี
ไม่เหลือ่
<laughs> เอาพี่จะบอกไปไหนเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่
แพ้ด่านที่สองนี่ออกออกเลยเหรอ
แล้ว ออกเกมเลยฮะ
เกมเด็กเล่นที่หัวร้อนได้ไอ้เหี้ย
รับรับรับดู ความพ่ายแพ้ไม่ไหว
นี่
เฮ้ยด่านนี้นี่
โอ้ยหุ่น
ด่านนี้ไม่เคยเจอว่ะ
ด่านนี้ easy โบเล่นบ่อยมาก
ห้ามตกห้ามตกลาวาห้ามตกลาวา
ต้องทำอะไรวะ
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย easy ว่ะ
โอ้ง่ายจังวะ
easy ว่ะ เฮ้ยเอ็มเงียบอย่างเงี้ยตายใช่ป่ะ
ยังไม่ทำอะไรเลย
อะไร โถคุณ
โหนึกว่าเงียบอย่างงี้ตายโอ
อย่ามาบุลลี ยังอยู่ ยังอยู่
้
ยังอยู่
เอาเอาหลุมศพกูไปเนี่ย for you แล้วมึง
For you
ขอด่านยากๆกว่านี้ดิ
นี่โอ้โหอันนี้ต้องแข่งกันแล้วแหละอันนี้ต้องแข่งกันแล้วแหละ
นี่แหละด่านยาก ๆ
อันนี้พี่เซียนนะเว้ย
ด่านนี้เด็กๆเหรอพี่
หลับตานิดเดียวก็ถึงที่หนึ่งแล้ว
อืม เนี่ยพี่ลงช่องกลางอยู่ทางลัดอะ
ไหนดูสิหลับตา เฮ้ย ของอาเอ็กซ์แม่งโคตรโกงอะ
เฮ้ยหลบดีวะ เฮ้ยหลบดีหลบดี
เฮ้ยเอ็กซ์โคตรโกงอะ ของเอ็กซ์โคตรโกงอะ
โกงอะไร
ไว้เอ็ม
เฮ้ยแล้วกูโดนอะไรเนี่ย <laughs>
เฮ้ยเอ็กเอ็มมันหลุดไปแล้วว่ะ
โอ๊ะโอ๊ะ
เป็นไรอะ เป็นไรอะ
เฮ้ย
บอกแล้วด่านเนี้ยสำหรับพี่ว่ะ เข้าแล้วว่ะ ที่หนึ่งว่ะ
เฮ้ยใครมาวะ เออโอ้โห
ใครมา
ว้าว
ใครมาล่ะครับ คุณดูด้วยที่
โอ้
สอง อะครับ
แม่งโดนตบรัวๆเอาโคตรเหี้ยเลย
<laughs> หัวร้อนหัวร้อน
<laughs> ไหนหลับตาก็ถึงอะ <chuckles> อ้าว เข้ายังเนี่ย เออเข้าแล้วเว้ย
เข้าแล้ว บอกแล้วด่านนี้
เฮ้ยทำไมมัน อี
ด่านนี้พี่ที่หนึ่งอยู่แล้วโถ
เฮ้ยไอ้นี่มันชื่อลีหีว่ะ ไอ้เนี่ย ลีหี สิบสอง คนไทยเปล่าเนี่ย
ลีหี
ชื่อจังไรชิบหายเลย
ลีหี <chuckles> โอ้โฮ ชื่อตัวเองไม่ต่างกับเขาเลย
ว้าว
เหลือคนเดียว โอ้โหไอ้นี่แม่งยังไม่ถึงไหนเลย
แต่ต่อไปไม่มีคำว่าพี่กับน้องแล้วน้อง
เฮ้ย มันดูกันตรงนี้แหละ
แต่ต่อไปไม่มีคำว่าพี่กับน้องครับผม
คน คนอยู่รอดเท่านั้น
ขอด่านยากๆหน่อยเด้
เออว่าด่าน
หุย
นี่ไงไอ้ <unintelligible> โอ้โฮ
อะไรเนี่ย
Easy โบ๋ด่านเนี้ย
ยากสุดแล้วเหรอเนี่ย ด่านนี้ผมไม่เคยเจอพี่
อย่าให้ตกน้ำแล้วกัน เหยียดเค
ถึงเรา ถึงเราจะ ถึงเรา จะ
เฮ้ยแล้วกูจะโดดลงเนี่ย
ถึงเราจะ <laughs> ถึงเราจะไอ้นี่ เราก็ไอ้นี่ได้
เฮ้ยกูน่าจะแพ้ไหวเอ้ยกู
ผม ผมโดดลงน้ำทำไมวะเนี่ย
เดี๋ยวกูจะฆ่าปูแป๊บนึงนะ โมโหปูโมโหปู
อ้าว เฮ้ย
เฮ้ยหลบดิไอ้สัส
เออ
ไอ้ปูมึงหลบดิไอ้แม่ย้อย
เฮ้ยตกน้ำเหยียบกู
อ้าว
อุ๊ยอุ๊ยโอ้ยโอ้โหพี่เอ็ม
ไอ้เหี้ยเอ๊ย <chuckles>
พี่เอ็มมายืนขวางอะเมื่อกี้
เฮ้ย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 อย่าเข้าไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย ใครวะ
ใคร
ไอ้เหี้ยไอ้
ใคร
เข้าวะ
เด็กไอ้เด็กน้อยเข้าไอ้แม่ย้อยไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้โหอยู่หน้ากูนิดเดียวเอง
ผมอะ เชื่อไหมว่าผมมาถึง ผมมาถึงข้างหน้าแล้วนะ ผมตกหลังปู
พี่พี่ได้ยิน M กับ X แล้วว่าโอ้โหได้ได้ได้ยินคำว่าโอ้โหนะกูนำแล้วไอ้เหี้ยเด็กน้อยแม่งนำนำกูอีกกูคาด
พี่เอ็มมายืนอยู่บนเกาะบังผมเมื่อกี้ขึ้นไม่ได้
<laughs>
ชิบหายแล้วกูกินยาป่ะพี่
เมื่อกี้จะเปิดไมค์ด่าลายเด็กแล้วไอ้สัตว์เด็กปาดหน้ากูไอ้แม่ย้อยเฮ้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 ยอะด่าอะไรวะ
ด่านอะไรอีกเนี่ย
เฮ้ย ด่านนี้ก็ easy อะ <chuckles> ไอ้ที่พี่พาใครไปอะ ไอ้แมนไปอะ <chuckles>
อ๋อพาแมนไปแล้วตัวเองแม่งตกเองไอ้เหี้ย
เออ โคตรเหี้ย อันนี้เหรอ อ๋อ
ลุยลุยไปครับผม
โอ้อะไรมาโยนระเบิดใส่กัน
คำว่า easy มันของจริงน้องๆเอ็มมึงตามกูทำไมอะ
Easy
เอ็มมึงตามกูทำไมอะ
Easy bro เฮ้ย ดูเอ็กซ์เขาดิ เลย
เฮ้ยไอ้ไอ้ล่วงล่วงล่วง
วาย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 เฮ้ยด่านแรกยังไม่ค่อยเท่าไหร่ด่านแรกมัน
<chuckles> อย่าห้าว
มันหลายคน
ก็ต้องลงไปนอนกองสิครับน้อง ๆ
เฮ้ยลื่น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 อีกแล้วลื่นอีกแล้ว
เฮ้ย อือ
เอ็มมึงจะมึงจะดันกูทำไมวะ
เฮ้ย <chuckles> ช่ำช่ำ <chuckles> เหี้ยเอ๊ย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงดันแล้วมึงดันกูเฉยเลยฮะไปเลยไปเลยไปเลย
โดนระเบิดตัวเองไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮ้ยทำไมผมเริ่มไกลจังวะ
เฮ้ย โอ้ เฮ้ย อะไรพี่โน้ต ขอโทษทีว่ะพี่
นี่อะไรกูตามตูดมึงอยู่
เอ้า
นี่ไง ที่ หนึ่ง อะครับ
ไอเอ็ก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 
<laughs>
เอ็กเอ็กอะไรเอ็กเอ็กยา
ไม่ด่านหาอะไรวะเนี่ย
<chuckles> ยังอ่อนนะ ด่านแรกเองนะ เอาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเรา
เอ็กล่วงเอ็กล่วงเอ็กล่วง
โอ้โหด่านนี้ผมไม่เคยเจอเอ้ยแม่งเบียดทำไมวะพวกหานี่
อุ้ยล่วงล่วงล่วงเอ็กล่วง
<chuckles> ดูหัวร้อน
พวกพวกนี้แม่งโห
หัวร้อน หัวร้อน
มากูรอดแล้ว
โดนโดนเด็กดันโดนเด็กดัน
มาดิ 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 เฮ้ย ไอ้ตัวนี้มันตัวอะไรสี่เหลี่ยม ๆ อะ
ไอ้ก้อนก้อนน้ำแข็งอะ
เฮ้ยโดนดันด้วย
เฮ้ยนำเอ็กว่ะ
เฮ้ย เอ็กซ์ที่ไหน
เฮ้อ
เอ็ก
อุ๊ย เอ็กซ์คนที่ แปด เลยเหรอ
เอ็กถึงคุณจะ
ผมรอ
โอ้โฮ
ขับรถได้รถคุณไม่แรงนะรถคุณต้องไปโมเครื่องนะไม่แรง
ผมรอ
เออ
เลย
รถคุณนี่สำมะกุ๋ยมากเลยอะ
อืดจริง
<chuckles> เฮ้ย ทำไมไอ้พวกนี้มันยืนอยู่เฉย ๆ วะ
มันหัวร้อนอยู่ไงกำลังทุบคอมอยู่
เออ <chuckles>
อุ๊ยด่านนี้เอาว่ะ
ง่ายเกินโอ้
<laughs> เมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ ใครโม
Easy bro <chuckles> ไม่ไม่กี้คุณหัวร้อนอยู่นะ
แล้วเมื่อกี้ใครโมโหวะ
โอ้ด่านนี้ไม่เคยเจอเหรอผมไม่ไม่เคยเจอ
อุ๊ย
หลบหลบอันนี้
ด่านนี้เลยวะ
อันนี้เราไม่เคยเล่นมาพี่
หลบนี้หลบ หลบเลเซอร์หลบเลเซอร์
หลบเลเซอร์ หลบเลเซอร์
ผมว่าพี่เอ็มตายก่อนเพื่อน
Move laser bro
ปรึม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 นี่โชว์โชว์แรกเลยครับผมโชว์แรก
ไหนว่าเลเซอร์อะ นี่
โชว์
ดะดึม ๆ ๆดะดึมๆ
โชว์เดินกลับด้วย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 
ๆดะดึมโอ้โอ๊ย ๆ ๆ โอ๊ยโอ๊ย ๆ ๆ
อ้าว
อ้าว
เอาผมยืนผมยืนอยู่เฉยๆคุณยังไม่เป็นไรเลยเนี่ย
<chuckles> นี่ ยิงอยู่เฉย ๆ <chuckles>
เมื่อกี้เชื่อเปล่าว่าถ้า
เฮ้ยนี่ตกไปแล้วอะ ไอ้ตัวสี่เหลี่ยมอะ
แล้วเมื่อกี้เชื่อเปล่าว่าถ้าสมมติว่ายังไม่ชนะกูตายนะเพราะกูหันกลับมาไม่ทัน
<laughs> โคตรอ่อน
เมื่อกี้โดดเล่นไปโดดเล่นมาเหี้ยหันกลับมาอุ้ยหูยด่านนี้เหรอหูย
เฮ้ยทำไมด่านนี้ โอ้โฮ <chuckles> ด่าน ด่านเซียนพี่โน้ตเลยนี่หว่า
ด่านนี้ให้พี่เถอะน้อง ด่านนี้ให้พี่เถอะน้อง
ไอ้เหี้ย
รู้กันอยู่ตึดึบตึดึบเฮ้ยไอ้เหี้ย
อือฮึ ใคร ใคร ใครเป็นไร ใครเป็นไร เฮ้ย ใครเป็นไรวะ เฮ้ย
<laughs>
ใครเป็นไรเฮ้ย
เฮ้ยอะไรพี่เอ็มอะไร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 
อะไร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  อะไร อะไร อะไร
นี่ผมปิดทางแล้วชิบหายแล้วเอาหมด
อะไร นี่
อุ๊ยไม่ต้องเหลือ
อะไรอะไร
ผมยังเหลืออยู่
อะไร อะไร เฮ้ย เฮ้ย
ไอเอกมึงอย่ามาทางนี้ ไอ
<laughs>
อุ๊ย
เอก
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย ไปดิ ไปดิ ไปดิไปดิ
ไอเอกมึงอย่ามามาทางนี้
พี่โน้ตพี่โน้ตจะไปไหน
ไปดิ
เอ็มไอเอกแม่งกวาดหมดเลยว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยล่วงไอ้สัตว์ไอ้ล่วง
เออพี่โน้ตทำอะไร เอ้ยเอ้ยตรงนี้เดือด อุ้ยสบายใจอยู่ข้างบนสุด
เอ็มไอเอกแม่งแม่งกวาดพี่หมดเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยชิบหายแล้วหมด
หมด หมดเหรอ หมดเหรอ
ใช่
หมดยัง?
ใกล้หมดแล้ววะชิบหายแล้ว
อืม ใครจะอยู่ใครจะไป
หมดแล้ว
ใครจะอยู่ใครจะไป
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs>
ล่วงเลยพี่เอ็มว่ะชิบหายแล้วไปแล้วพี่โน้ตหนี
เอ็กมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ทางไม่ให้ไม่ให้มาไม่ให้มาไม่ให้มา
ไอเอ็กแม่งมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เออ นี่ นี่ ใครอยู่บนสุดว่ะ
อือทางทาง
เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
ทาง
อุ้ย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 
อือ
ไอ้ล่วงลงไปแล้วไอ้อา
<laughs>
เย้ยไม่น่าเลย
ไอ้เหี้ย
เพราะพี่โน้ตนั่นแหละ
เป็นไงแกล้งพี่เป็นไงแกล้งพี่
อย่างอ่อน อย่างอ่อน <chuckles> อย่างอ่อน <chuckles>
อุ้ยอย่างน้อยผมก็ลงคนสุดท้ายแล้ววะ
นี่ ดูดิ เป็นไงปัดโธ่
แม่ง แล้วเอ็กมันเจอพี่แม่งไล่ตามพี่ไอ้เหี้ยกูก็ต้องวิ่งหนี
<laughs> ไล่เหยียบของพี่โน้ตให้หมด
ไอ้เหี้ยกูกูวิ่งลนเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่างโหด <chuckles> ขนาดเดินอยู่เฉย ๆ อะนะ น้อง ๆ เฮ้ย ด่านอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย ด่านนี้ไม่เคยเล่นว่ะพี่
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่น
อุ้ยแม่ง
ไม่เคยเล่นก็อ่อนสิ
เฮ้ยเคยเล่นเปล่าวะ?
โคตรไกลเลย
เคยแต่แต่ครั้งเดียวมั้งเอ้าไอ้เหี้ยฉากมึงไม่ไม่ได้เปิด
อ๋อ ๆ อ๋อ ๆ
อุ้ย
อุ๊ยโอ้โฮไปแล้วครับ
หายยังไม่ทำอะไรเลยนะ
อ้าว วุบ วุบ วุบ
ไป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 ครับผม
โอ้ย
ไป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 
อืม อะไรผมอยู่ที่หนึ่งป๊าบ นี่
ที่หนึ่งอะไร
นี่ อืม
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อ้าว
อุ้ย
ขอให้พี่เอ็มโดนหอกเสียบแทง
ฮึบ อื้อฮือ
ไปไปไป
อืม
ไปครับผม
อืม
ลุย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 
อืม
เฮ้ยด่านแรกไม่ห่วงหรอก
ฮึบ
เออ
อืม
อุ้ย
อ้า
อุ๊ย อ้าว เหี้ย <laughs>
ตก <laughs>
ไอ้สัตว์เริ่มใหม่ โอ้โฮ เหี้ย เริ่มใหม่เลย
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
โหเริ่มต้นใหม่เลยเหรอวะ
อ้าวไอ้เหี้ย เริ่มใหม่เลย ไอ้เหี้ยแม่งเริ่มใหม่ เฮ้ย แล้วใครโดนเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
ไอ้สัส เริ่มใหม่แล้วกู
อุ้ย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 
อือ
ไม่ไหวแล้วนะกูไม่ไหวแล้วนะ
โอ้โหด่านนี้ผมจำได้แล้วแม่งยากจัด
อืม ไอ้เหี้ยเอ๊ย โอ้โฮ เริ่มใหม่คนเดียวเลยกู ไอ้ ไอ้ชิบหาย
อุ้ยอุ้ยกูจะไม่ไหวแล้วนะ
เออ ตรงนี้สิวะ ตรงนี้สิวะ
โอ้ยไอ้ห่าอุ้ย
เออ อา อะไรอะพี่
ผมมีอะไรจะบอกว่าผมที่หนึ่งแค่นั้นเอง
จะเข้า เฮ้ย
ทำไมมัน easy อย่างงี้วะเนี่ยเฮ้ยไปนะโอ้โหร่วงอย่างไกล
<chuckles> Easy เหรอ Easy เหรอ
easy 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 เหมือนเดิมผมก็ยังยืนยันคนเดิมว่า easy
เฮ้ย มาว่ะมาว่ะมาว่ะ
มาอะไรผมที่หนึ่งผมเข้าแล้วเนี่ย
ใครเข้าวะ โม้ว่ะ ใครเอาเข้าโม้ว่ะ
จะใครอะไรเนี่ย
โม้ว่ะ
โอ้จะใครล่ะครับกินยารอละ
ทำไมผมอยู่อันดับท้ายเลยวะเนี่ย
โอ้ยพี่เอ็มแพ้พี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนต่อยไอ้แม่ย้อยอุ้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 ยเฉียวตูด
เนี่ย ทำไมผมอยู่อันดับท้ายเลยวะ ฮึบ
เฮ้ยด่านนี้มี
ใช่พี่เอ็มอยู่ในท้ายเลย
ด่านนี้ได้สิบหกคนอย่าเพิ่งรีบไม่เป็นไรน้องอุ้ยอุ้ย
รีบๆเลยเพราะว่าข้างหน้าอีกเยอะ
ท้องอะสิ
อุ้ยโอ้ยเหี้ย
ใช่พี่ อ้าว
เรียบร้อยโอ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ลงอีก เฮ้ย
พี่โน้ตพี่
อุ้ยอุ้ย
เย็ดแหม
โน้ตอยู่หลังพี่เอ็มเนี่ยพี่โน้ตอยู่หลังพี่เอ็ม
โอ้โหเอ้ย
ฮึบ
<laughs>
กูจะไม่
โอ้ยนั่งดู
กูจะไม่ไหวแล้วนะ
นั่งดูคนดิ้นรนเนี่ย
โอ้ Oh my god
ดีจริงๆ
โอ๊ย โดนต่อย โดนต่อย โดนต่อยว่ะ
ไปพี่โน้ตอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปผมบอกว่าอย่าเพิ่งไป
โอ้โห เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้หัวกะโหลก
เรียบร้อย
เฮ้ย
หัวกะโหลก หัวกะโหลก
โอ้โห
เฮ้ย ๆ
แล้วโดดไปไหนนั่นน่ะ
เฮ้ยทางไหนวะไอ้เหี้ยแป๊บนึงทางไหนวะงง
โอ้ยพี่เอ็มเข้าแล้ว
ฮึบ
โอ้ยพี่โน้ตไม่น่าทันว่ะดู
อารอดแล้วเว้ย อย่างน้อยถึงแล้วสิบสองสิบสาม
เฮ้ย
ถึงไหนอะพี่เฮ้ย
พี่โน้ต
เฮ้ยถึงอยู่แล้วโถ
เฮ้ยถึงไหนเฮ้ยสิบสาม
ไม่ต้องห่วงน้อง
เว้ย สิบสาม เว้ย สิบสาม เว้ย
แอะ
นี่ เฮ้ย สิบสี่เฮ้ย
โห
คนที่ สิบห้า เฮ้ยเยดโด้
โอ้ยไม่อยากไม่อยากคุยไม่อยากคุยเฮ้ยไอ้สัส
นี่ <laughs>
<laughs>
ร้อย
ไอ้เหี้ยพี่ <chuckles>
เกือบแพ้ห่าเอ้ยกู
เกือบแพ้
เออผมกำลังกินยาเฮ้ย
โถเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพแมวบอกแล้ว
เหี้ยด่านนี้แม่งหัวร้อนจริง
เออไกลด้วยนะประเด็นนะ
เอ้ยเอ้ย skin พี่โน้ตนี่สีสีเหลืองวะหรือว่าสี
โอ้โห
top สุด
เออสีสีเหลืองว่าพี่โน้ตของ skin พี่โน้ตอะ
เออ
ไม่สีเหลืองก็สีม่วงอะ
เหลืองมาก ใช่ป่ะ
เฮ้ยด่านนี้ผมไม่เคยเจอเลย
หลบน้องหลบน้องหลบน้องโอ้ยแม่งใครต่อยวะ
ผมเองอ่ะอ๋อย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอเจอเป็นไงล่ะไอ้น้อง
โอ้ยยังไงผมโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปกับเอ็กซ์ดีกว่าเอ็กซ์ไป
เฮ้ยเอ้าตรงนี้มันมีร่องด้วยเหรอ
วาย
โอ้โหแม่งหลอกตา
กำ <laughs> ลัง กำลังกำลังจะบอกเอ็กซ์เลยเอ็กซ์ไม่โดดวะ
<laughs> เฮ้ยแล้วผมโดนเยอะเนี่ยไอ้เหี้ยพี่ตายสามรอบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เออเอาโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ด่านนี้แม่งเล่นไม่เคยชนะเลย
ไปเว้ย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 
พี่โน้ตรอผมด้วยดิ
ไม่ได้ไม่ได้น้องไม่ได้น้อง อุ้ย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 
ได้ได้เลย
เอ้าไอ้เหี้ยนี่ทำกูไอ้เหี้ยหน้าจิ๋ม
เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชน อุ้ยพุ่งชนโดนธนูเลยกู อุ้ย
เออโอ้
ลาก่อน
โห
<laughs> พุ่งชนพุ่งชน
อืม อืมอืม อุ๊บโอ้ my god
ไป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  อุ้ย
อ้าวไอ้เหี้ย
เลเซอร์อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
เฮ้ยเลเซอร์
โหตรงนี้ยากกว่าพี่โน้ต
เฮ้ยเฮ้ยเลเซอร์เฮ้ย เฮ้ย
เอ้าแล้วไปโดดใส่ทำไมวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเข้าไม่ได้อะ
ทำไมมันเข้าไม่ได้วะเออ
อ้าว
อ้าว
เอ้า อะไรวะ
อ๋อมันเขียนว่าอย่าให้โดนจับได้
คือ
แล้วแล้วโดนอะไรจับได้วะ
ไอตัวพวกนั้นหรือเปล่า
ไอตัวสมุนที่มันยืนอยู่ใช่ปะ
เออตัวเหมือนที่มันยืนอยู่
แล้วกูก็เดินวิ่งหนีตั้งนาน
เออ
เฮ้ยนี่ห้ามหล่นเว้ยห้ามหล่นเว้ย เอาดีเอาดีเอาดีใช่ใช่มันเป็นเตอร์ติสมันไอ้นี่ไงอย่าลืมนะเตอร์ติสถ้ามันถ้ามันแถบมันตรงกันอะมันก็จะ
ใช่ป่ะ
ไอ้
เอ้าไอ้เหี้ยลงให้ผมลงคนแรกเลยไอ้สัตว์
เอ็มทำไมอ่อนหัดงี้วะ
ไม่ ผมยังไม่ได้จับคีย์บอร์ดเลยเหี้ย
ยูมันยูมันอ่อนอะ
คือมันอ่อนนี่ดูเอ็กดูเอ็กดูเอ็กดูนี่ดูเอ็กลอยไปแล้วครับมีแข่งสองคนครับพี่น้อง ใครจะอยู่จะใครจะไป ใครจะอยู่ใครจะไปครับน้องๆนี่เด้งดึงเด้งดึง
เฮ้ยเอ้ยเอ้า
อุ้ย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 เฮ้ยชนะเฉยเลยว่ะเฮ้ยชนะเฉยเลยว่ะ
โอ้ จะชนะอยู่แล้ว
ไอ้มันล่วงตรงตรง
for you for you เป็นไง for you เป็นไง for you เลย
ไอ้
ไม่ไม่มัน มันลงรูตรงนั้นพอดีเฉย
ไอ้มัน
<laughs>
โคตรปั่นนะ
เมื่อกี้กูได้ยินเสียงเอ็กแล้วเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย
โรงเรียนจีน
เตอร์ติดมันเดายาก โอ้ยเหมือนเดิมครับผม
มาแก้มือ
อะไรวะ เฮ้ย ด่านนี้เล่นไม่เป็นว่ะ
หมูหมู
เตอร์ติสไงมึงไม่เคยเล่นเตอร์ติสเหรอ
หมูหมูรอบนี้
ไม่เคยอะ
ไม่เคยพี่
โหมึงเล่นแต่เป่ากบ
ไม่ใครใครเบียดวะเอาเอาชิบหายแล้ว
โอ้ Oh my god
อุ้ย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 โดนแทงโดนแทงอุ้ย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 
โอ้โอ้
โอ้
โอ้โหเกือบไม่รอด
ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โฮ กูเกือบแล้วกู เกือบตาย
ชนะชนะ
อ้าว ขอโทษทีว่ะ
ยากนะด่านเนี้ยแม่งเดายาก
ใช่แล้วแม่งงงตรงแม่งกระเด้งนี่แหละ
เออ
เด้งขึ้นฟ้าโอ้โหลอยไปนู่นเลยขอด่านนี้ยากๆแบบด่านนั้นดิ
โอ้โห
โอ้ด่านนี้ก็ง่ายไป
นี่ไง นี่ไง ด่านนี้โคตร Easy โบ๋อะ บอกเลยหลับตาก็ถึง
เฮ้ย
กูอย่ากูอย่าให้ได้ยินได้อย่าให้ได้ยินเสียงหัวร้อนนะ
อีที่หมูวันนั้นโดน โดนชกเอาชกเอา
<chuckles> Easy โบ๋ คอยดูผมชอบทางซ้าย เราจะไปทางซ้าย
เฮ้ยเราใครเบียดวะเนี่ย
นี่
โอ้ยจะล่วง
อุ๊ย
วาย
ใครวะพี่เอ็ม
เห็นหลัดๆเลยเมื่อกี้
เห็นแล้วหลักอะไร ปะโถเอ๊ย นี่ ฮึบ โอ๊ะ ปะโจะ อุ๊ย ปุ๊บ อ้าว กูร่วงอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ๊ย เริ่มใหม่แล้วกู <chuckles> Easy โบ๋ Easy โบ๋ว่ะ
ไปแล้วว่ะเอ็กไปแล้วว่ะ
ไปก่อนเลยพี่
อุ๊ย
โอ้โห
อ้าว ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย ผมยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยเนี่ยพี่ ไอ้เหี้ย ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย อยู่ที่เดิมอยู่เลย
โอ้โหไม่รู้อ่ะ ไหนอ่ะใครที่หนึ่งอ่ะอยากเจออ่ะใครอยู่ที่หนึ่งอ่ะเฮ้ยแหมผม
เฮ้ยเคย เฮ้ย
เอ็กมันทำไมเอ็กมองเห็นทันวะเอ้ย
อย่างน้อยผมก็เข้าก่อนพี่รถแล้ววะ <laughs>
ไว้เอ็มแม่งอ่อน
เฮ้ยผมอยู่ที่
เรียบร้อย
ว่ะเฮ้ย
อีซี่โบ
นี่ เฮ้ย
อีซี่
ไว้เอ็ม
ได้
โอ้ย
Easy โบ๋อะ
เฮ้ยเอ็กมีคนขี้โม้ว่ะบอกว่าด่านด่านนี้
Easy โบ๋
easy โบว่ะ
เฮ้ย
อีซี่โบโอ้โห
easy โบว่ะ
Easy Bro
ไปกินข้าวรอก่อนนะพี่
Easy Bro
เออเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำรอก่อน
กินข้าวรอสักแป๊บนึง
ต่อสิ นี่ โอ้โฮ คนที่ ห้า ว่ะ ต่อให้ ต่อ ต่อให้
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยไอเอ็มตกชัวร์บอกเลยว่า
เรียบร้อย
อืม
ตกชัวร์
ใช่
อืมอ้าว
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อย่าเพิ่งโดดพี่อย่าเพิ่งโดด
นี่ นี่ไง
พุ่งไว้โอ้ย
ยังบ่นอะไร อยู่นี่จ้ะ โธ่ นะ โดนบล็อกเข้าด้วยนี่
ถ้า
นี่ นี่ เป็นไง ปะโถ เขาเรียกว่า วอร์ม วอร์ม
โหยรอบต่อไปไม่มีพี่กับน้องนะน้อง
ได้ ได้ได้ได้ที่ไอ้หมุนหมุนนั่นมันปัดช่วยเฉยหรอกพี่เอ็มนะดูทรงไม่งั้นล่วงแล้ว
มันเป็น มันเป็นดวง เขาเรียกว่ามากับลัคกี้ มันเป็นดวง มันเป็นดวง เฮ้ย ยังไม่เคยเล่นขับรถเลยว่ะเฮ้ย
กูด่านปูเฮียนี่แหละ
<chuckles>
แม่ง <laughs>
ไอ้เหี้ยกู
มาสิ
กูโมโหกับปูแม่งนี่
มาสิ ขวาร้ายซ้ายดี
เฮ้ยเครื่องแรงๆหน่อยดีวะไอ้คันหน้าเนี่ยเครื่องแรงๆหน่อยดิ
โอ้จะมาเบียดผมดิ แล้วโอ้โหไอ้โอ้โหพี่เอ็มผมตกน้ำเลยอ่ะ
ไอ้เอ็มไอเอ็กตกน้ำเลย
พี่เอ็มปลาอะไรเนี่ยอ๋อ
ตกน้ำเลย ตกน้ำเลยเหรอ?
รถเครื่องไม่แรงอย่างเงี้ยแหละ
<chuckles> เอาเอาไอ้เหี้ยผ่าน
เอ้า เอ็มมึงพากูร่วงทำไมเนี่ย
อุ๊ยโอ้โหลื่นน้ำเฮ้ย
อืมอืมเฮ้ยเฮ้ยปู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 
โอ้โหน้ำขึ้นพอดี
อืม ปุ๊บอืมเฮ้ยพี่โน้ตมาอะไรวะเนี่ย
เอ็มมึง
เฮ้ย
มึงชอบยิงตัวเองนะไอ้ห่า
เฮ้ย เฮ้ย เออพี่โน้ตปูพี่ไปหาพี่แล้วว่ะ
ไม่สนเว้ยกูที่หนึ่งเว้ย วายที่หนึ่งว่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอยากโอ้ยอยากจะอ่อนให้อะโอ้ยอยากจะอ่อนให้
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไอสัตว์อยู่ข้างหลังเนี่ยพี่ <chuckles> เอ็กไปไหนอะเอ็กโดนอะไร
<laughs> โมโหโม
อยู่ข้างหลังพี่เลยก็จะเข้าอยู่แล้ว
เอ็กเอ็กโมโหเอ็กโมโหมึงไปขว้างระเบิดใส่เอ็กอะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะรับของก่อน
เฮ้ย เฮ้ยขอดูของพี่โน้ตขอชวนไปหนึ่งขอดูของก่อนดูของดูของก่อน
เออดูของก่อนดูของก่อน